อาจารย์ครับ ผมรู้สึกว่าผมโดนของ
มึงรู้ได้ไงมึงโดนของเนี่ยมึงตอบกูสิ
พอดีไปหาหมอดูมา หมอดูทักว่าโดนของ
อ้าวแสดงว่ามึงไม่ได้รู้เองว่ามึงโดนมึงไปหาหมอดูมันบอกมึงแล้วทีนี้เสือกจะมาหากูมาหาทำไมล่ะกูไม่รักษาให้มึงหรอกกูจะเอากระโถนตีซ้ำเพราะอะไรมึงโง่อีเดี๋ยวกูทำน้ำมนต์ในกระโถนให้มันดูคนแก้ของมานี่เดี๋ยวกูเอาน้ำมนต์ใส่กระโถนกูตักแล้วลาดเลย ไม่ต้องสวดกูลาดไปกระโถนเคาะไปทีตื่นหรือยัง ของออกยังยังครับอาจารย์อ่ะกูตักแล้วลาดไปแล้วกูก็เคาะตีกระบาลอีกทีหนึ่งออกยัง ของออกยังยังครับอาจารย์อ่ะกูตักลาดใหม่กระโถนตี กูตีซ้ำลงไปอีกออกยัง ครั้งที่สามแล้วนะ ออกไหมออกก็ได้ครับไม่ไหวแล้วเริ่มเจ็บ ออกแล้วจบไหมจบเลย
เขาจะกลับมาไหมครับ
ใคร ใครไปใครจะมากูไม่เข้าใจ เขาจะกลับมาไหมคะใครจะกลับมากูไม่เข้าใจ แล้วมึงถามใครถามกูเหรอเขาจะกลับมาไหมคะแล้วกูจะรู้ไหมกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใคร
ไม่มีผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่มีพ่อไม่มีแม่งไม่มีพี่น้อง
สวยเลี่ยราดมากเลยนะครับ คือสวยไม่ปรึกษาใครสวยไม่เกรงสวยจนหน้าทำปืนลั่นใส่ครับ
ดิฉันมั่นใจในตัวเองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครีมรองพื้นยี่ห้ออะไรครับ
บาจาค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ครีมรองพื้นอันนั้นครีมรองเท้าครับ
ดิฉันเป็นคนที่มั่นใจมากเพราะดิฉันไป3จังหวัดชายแดนและผู้ก่อการร้ายไม่ยิงดิฉันนะคะ
มีของดีเหรอครับ
เขานึกว่าดิฉันตายแล้วค่ะ
ร้องเพลงได้ทั้งคืน เสียงยังกับหมาเยี่ยวรถสังกะสีก็ร้อง สุราเนี่ย ดื่มไปเถอะครับ ดื่มแล้วดีนะครับท่านประธาน
ดียังไงครับ
ดื่มแล้วฉลาด
ฉลาดตรงไหนครับ
เอาก่อนดื่มนี่โง่ทำหน้าเป็นหมาสงสัยท่านประธาน ถามอะไรก็งงไปหมดอะแต่พอดื่มนี่รู้หมด พูดได้ทุกเรื่อง รู้ได้ทุกเรื่อง ใครพูดอะไรรู้หมดการบ้านการเมืองการต่างประเทศรู้หมด รู้จริงไม่จริงในอีกเรื่องหนึ่งแต่กูรู้หมด พอดื่มเสร็จแล้วเนี่ยท่านประธานสุราดื่มแล้วมีพลัง ปกติเคยสู้ใครที่ไหนอะท่านสมภาคเนี่ย ปกติไม่ดื่มกลัวแม้กระทั่งยุงอะ ดื่มไป2 ขวด10 ต่อ 1ยังไม่กลัว
อ๋อเขาอยู่ข้างไหนครับ
อยู่ข้างหนึ่งเนี่ยท่านประธาน แต่สลบตั้งแต่คนแรกแล้วท่านประธาน แต่ใจมันกล้าไงท่านประธาน สุราเนี่ยดื่มแล้วเป็นศิลปินท่านประธาน
อ๋อเป็นได้หลายอย่าง
โอ้โหดื่มเสร็จแล้วเนี่ย ร้องเพลงได้ทั้งคืน เสียงยังกับหมาเยี่ยวรถสังกะสีก็ร้อง ร้องไม่เลิกอ่ะท่านประธาน ไอ้คนที่ร้องเพลงไม่ได้ก็เคาะปีที่ปี๊บถังกระมังขวดเนี่ย ให้จังหวะทั้งคืน เฮ้ยมันจะแย่งซีนกูไปถึงไหน
เลขธูปกับความฝัน เชื่ออันไหนดีกว่ากัน ปัญญาอ่อน ไม่มีปัญญาดีเจือปนเลย นี่คนไทยนะ นี่ คนไทยที่บอกว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนา พัฒนาอะไรวะเนี่ย